ทุกวันนี้ หลายคนพยายามมอบความรัก ความเอาใจใส่ให้คนรอบข้าง แต่กลับลืมให้ความรักกับตัวเอง เพราะความจริงคือ การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว แต่เป็นการยอมรับตัวเองในทุกมิติ ทั้งจุดดี จุดด้อย ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว วันนี้เราจะมาพูดถึงการแผ่เมตตาให้ตนเอง การให้โอกาสตัวเองได้หยุดพัก ได้ให้อภัยตัวเอง และเปิดใจรับความสุข ความสงบ และสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เริ่มต้นจากการหายใจ หลับตา สูดลมหายใจเข้า และปล่อยลมหายใจออก ให้ความสงบไหลผ่านร่างกายทุกอณู ให้ความตึงเครียดค่อยๆคลายออก เมื่อร่างกายเริ่มผ่อนคลาย ลองพูดกับตัวเองในใจว่า ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันพบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คำเหล่านี้ฟังดูง่าย แต่มีพลังมหาศาล เพราะเมื่อใจเราเริ่มเชื่อมโยงกับเมตตา ความรัก ความสงบ และความชุ่มชื่นของจิตใจจะเริ่มไหลเข้ามา ลองนึกภาพตัวเองเหมือนดวงอาทิตย์ แสงแห่งเมตตาไหวความรักส่องไปยังทุกส่วนของร่างกาย ไปยังหัวใจ ไปยังความคิด ทุกความเจ็บปวด ทุกความกลัว ทุกความผิดพลาด ถูกโอบอุ้มด้วยแสงนั้น เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องผลักดันตัวเองจนเกินไป เราเพียงแค่ให้เมตตากับตัวเอง และเชื่อมั่นว่า สิ่งดีๆ จะค่อยๆเข้ามา คนดี เหตุการณ์ดี โอกาสดี ทั้งหมดเริ่มจากใจเราเอง เมื่อเราฝึกใจให้เมตตาตัวเองทุกวัน เราจะสังเกตได้ว่า เสียงในหัวที่วิจารณ์ตัวเองจะเบาลง ความเครียดจะลดลง ความสุขและความพอใจเล็กๆในชีวิตจะชัดเจนขึ้น สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ แค่วันละไม่กี่นาที แค่บอกตัวเองด้วยความจริงใจว่า ฉันรักฉัน ฉันเห็นคุณค่าของตัวฉัน ฉันเปิดใจรับสิ่งดีเข้ามา จงจำไว้ว่า การแผ่เมตตาให้ตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ทุกสิ่งที่ต้องการ แต่เราจะได้ใจที่สงบและพร้อมรับสิ่งดี ไม่ว่าความสุขนั้นจะมาในรูปแบบใด ลองทำวันนี้ ลองเริ่มจากตัวเอง และคุณจะพบว่า โลกภายนอกเริ่มเปลี่ยนไปตามโลกภายในของเรา เมื่อเราให้เมตตาแก่ตัวเอง ความรัก ความสุข และความสงบก็จะไหลเข้ามาในชีวิตอย่างไม่รู้จบ จงจำไว้เสมอ สิ่งที่คุณให้กับตัวเอง คือรากฐานของความสุขที่แท้จริง เมื่อเราเริ่มฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเอง เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความรักและความเมตตาไม่จำเป็นต้องรอใครมาให้ เราสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวเอง จากใจเราเอง ลองนึกภาพเวลาเราเหน็ดเหนื่อยจากความคิด กังวล หรือเรื่องราวในอดีต หากเราเพียงหยุดสักครู่ ปล่อยลมหายใจ และพูดกับตัวเองว่า ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นก็ไม่เป็นไร เพียงเท่านี้ ความเครียดและความกังวลจะเริ่มละลาย เหมือนน้ำแข็งที่ละลายใต้แสงอาทิตย์ การแผ่เมตตาให้ตัวเองไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นการกระทำของใจ เมื่อคุณผิดพลาด อย่าตัดสินตัวเองรุนแรง เมื่อคุณเหนื่อย ให้เวลาตัวเองพัก เมื่อคุณกลัว ปล่อยให้ความกลัวนั้นอยู่ในอ้อมกอดของความรักที่คุณมอบให้ตัวเอง ทุกครั้งที่คุณพูดคำเมตตาเหล่านี้ คุณกำลังสร้างสนามพลังแห่งความสงบและความสุขให้ชีวิตตัวเอง และสิ่งดีๆ จะเริ่มเข้ามา บางทีอาจเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น รอยยิ้มจากคนใกล้ตัว โอกาสที่ไม่คาดคิด หรือความสุขง่ายๆ ในทุกวัน จำไว้ว่าการแผ่เมตตาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบ แต่หมายถึงคุณยอมรับตัวเองในทุกสถานการณ์ ในทุกความรู้สึก ทั้งความอ่อนแอและความเข้มแข็ง การยอมรับนี้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้จิตใจของเราเปิดรับสิ่งดี ลองทำแบบนี้ทุกเช้าหรือทุกคืนก่อนนอน หลับตา สูดลมหายใจลึกๆ พูดกับตัวเองในใจ ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้สิ่งดีเข้ามาในชีวิตของฉัน ให้ภาพของตัวเองลอยขึ้นเหมือนถูกโอบอุ้มด้วยแสงอบอุ่นของความเมตตา สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำซ้ำทุกวัน ความเมตตาจะไม่เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่จะซึมลึกเข้าสู่จิตใจ กลายเป็นพลังที่คุณสามารถพึ่งพาได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ลองสังเกตตัวเอง เมื่อใจเต็มด้วยเมตตาและความรักต่อตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบ ความมั่นคง และความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับใคร หรือสิ่งใดนอกจากใจของคุณเอง ทุกวันนี้ หลายคนพยายามมอบความรัก ความเอาใจใส่ให้คนรอบข้าง แต่กลับลืมให้ความรักกับตัวเอง เพราะความจริงคือ การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว แต่เป็นการยอมรับตัวเองในทุกมิติ ทั้งจุดดี จุดด้อย ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว วันนี้เราจะมาพูดถึงการแผ่เมตตาให้ตนเอง การให้โอกาสตัวเองได้หยุดพัก ได้ให้อภัยตัวเอง และเปิดใจรับความสุข ความสงบ และสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เริ่มต้นจากการหายใจ หลับตา สูดลมหายใจเข้า และปล่อยลมหายใจออก ให้ความสงบไหลผ่านร่างกายทุกอณู ให้ความตึงเครียดค่อยๆคลายออก เมื่อร่างกายเริ่มผ่อนคลาย ลองพูดกับตัวเองในใจว่า ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันพบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คำเหล่านี้ฟังดูง่าย แต่มีพลังมหาศาล เพราะเมื่อใจเราเริ่มเชื่อมโยงกับเมตตา ความรัก ความสงบ และความชุ่มชื่นของจิตใจจะเริ่มไหลเข้ามา ลองนึกภาพตัวเองเหมือนดวงอาทิตย์ แสงแห่งเมตตาไหวความรักส่องไปยังทุกส่วนของร่างกาย ไปยังหัวใจ ไปยังความคิด ทุกความเจ็บปวด ทุกความกลัว ทุกความผิดพลาด ถูกโอบอุ้มด้วยแสงนั้น เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องผลักดันตัวเองจนเกินไป เราเพียงแค่ให้เมตตากับตัวเอง และเชื่อมั่นว่า สิ่งดีๆ จะค่อยๆเข้ามา คนดี เหตุการณ์ดี โอกาสดี ทั้งหมดเริ่มจากใจเราเอง เมื่อเราฝึกใจให้เมตตาตัวเองทุกวัน เราจะสังเกตได้ว่า เสียงในหัวที่วิจารณ์ตัวเองจะเบาลง ความเครียดจะลดลง ความสุขและความพอใจเล็กๆในชีวิตจะชัดเจนขึ้น สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ แค่วันละไม่กี่นาที แค่บอกตัวเองด้วยความจริงใจว่า ฉันรักฉัน ฉันเห็นคุณค่าของตัวฉัน ฉันเปิดใจรับสิ่งดีเข้ามา จงจำไว้ว่า การแผ่เมตตาให้ตัวเองไม่ได้หมายความว่า เราจะได้ทุกสิ่งที่ต้องการ แต่เราจะได้ใจที่สงบและพร้อมรับสิ่งดี ไม่ว่าความสุขนั้นจะมาในรูปแบบใด ลองทำวันนี้ ลองเริ่มจากตัวเอง และคุณจะพบว่า โลกภายนอกเริ่มเปลี่ยนไปตามโลกภายในของเรา เมื่อเราให้เมตตาแก่ตัวเอง ความรัก ความสุข และความสงบก็จะไหลเข้ามาในชีวิตอย่างไม่รู้จบ จงจำไว้เสมอ สิ่งที่คุณให้กับตัวเอง คือรากฐานของความสุขที่แท้จริง เมื่อเราเริ่มฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเอง เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความรักและความเมตตาไม่จำเป็นต้องรอใครมาให้ เราสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวเอง จากใจเราเอง ลองนึกภาพเวลาเราเหน็ดเหนื่อยจากความคิด กังวล หรือเรื่องราวในอดีต หากเราเพียงหยุดสักครู่ ปล่อยลมหายใจ และพูดกับตัวเองว่า ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นก็ไม่เป็นไร เพียงเท่านี้ ความเครียดและความกังวลจะเริ่มละลาย เหมือนน้ำแข็งที่ละลายใต้แสงอาทิตย์ การแผ่เมตตาให้ตัวเองไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นการกระทำของใจ เมื่อคุณผิดพลาด อย่าตัดสินตัวเองรุนแรง เมื่อคุณเหนื่อย ให้เวลาตัวเองพัก เมื่อคุณกลัว ปล่อยให้ความกลัวนั้นอยู่ในอ้อมกอดของความรักที่คุณมอบให้ตัวเอง ทุกครั้งที่คุณพูดคำเมตตาเหล่านี้ คุณกำลังสร้างสนามพลังแห่งความสงบและความสุขให้ชีวิตตัวเอง และสิ่งดีๆ จะเริ่มเข้ามา บางทีอาจเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น รอยยิ้มจากคนใกล้ตัว โอกาสที่ไม่คาดคิด หรือความสุขง่ายๆในทุกวัน จำไว้ว่าการแผ่เมตตาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบ แต่หมายถึงคุณยอมรับตัวเองในทุกสถานการณ์ ในทุกความรู้สึก ทั้งความอ่อนแอและความเข้มแข็ง การยอมรับนี้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้จิตใจของเราเปิดรับสิ่งดี ลองทำแบบนี้ทุกเช้าหรือทุกคืนก่อนนอน หลับตา สูดลมหายใจลึกๆ พูดกับตัวเองในใจ ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้สิ่งดีเข้ามาในชีวิตของฉัน ให้ภาพของตัวเองลอยขึ้นเหมือนถูกโอบอุ้มด้วยแสงอบอุ่นของความเมตตา สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำซ้ำทุกวัน ความเมตตาจะไม่เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่จะซึมลึกเข้าสู่จิตใจ กลายเป็นพลังที่คุณสามารถพึ่งพาได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ลองสังเกตตัวเอง เมื่อใจเต็มด้วยเมตตาและความรักต่อตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบ ความมั่นคง และความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับใคร หรือสิ่งใดนอกจากใจของคุณเอง เมื่อคุณเริ่มฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเองมากขึ้น คุณจะสังเกตได้ว่า ความคิดที่เคยวิจารณ์ตัวเองจะเริ่มเงียบลง เราจะไม่โกรธตัวเองที่ทำผิด หรือวิตกกังวลกับอดีต เพราะเราเรียนรู้ที่จะโอบอุ้มตัวเองด้วยความรักและความเมตตา การแผ่เมตตาให้ตัวเองเหมือนกับปลูกต้นไม้ เราเริ่มจากเมล็ดพันธุ์แห่งความรักและความเห็นคุณค่าในตัวเอง เรารดน้ำด้วยความอดทนและใส่ปุ๋ยด้วยความเมตตา และในที่สุด ต้นไม้แห่งความสงบและความสุขก็เติบโต ผลิดอกออกผลให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเบาใจและความพอใจ ลองจินตนาการถึงตัวคุณเอง คุณนั่งอยู่ในสวนสงบ ทุกลมหายใจคือแสงสว่างของเมตตา ทุกความคิดที่เคยหนักอึ้งเริ่มละลาย ทุกความกลัว ความเศร้า ความผิดหวัง ถูกโอบอุ้มด้วยความรักที่คุณให้ตัวเอง เมื่อใจเราอิ่มเอมด้วยเมตตา สิ่งดีๆ ก็เริ่มเข้ามา คุณจะเจอคนที่เข้าใจคุณจริงๆ คุณจะเจอโอกาสที่เหมาะสมกับตัวคุณ และแม้แต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันที่เคยขัดใจ จะเริ่มมีความหมายและทำให้คุณยิ้มได้ การแผ่เมตตาให้ตัวเองไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่คือพลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิต พลังนี้ทำให้คุณมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนมากขึ้น มองตัวเองด้วยความเข้าใจมากขึ้น และแม้ในวันที่ยากลำบากที่สุด คุณก็ยังมีที่พึ่งภายในตัวเอง อย่าลืมนะ การแผ่เมตตาให้ตัวเองคือการสร้างรากฐานให้ชีวิต รากฐานของความสุขที่แท้จริง รากฐานของความสงบในจิตใจ รากฐานของความพร้อมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา ทุกครั้งที่คุณเผชิญความเครียด ความผิดหวัง หรือความเหน็ดเหนื่อย จงหายใจลึกๆ และพูดกับตัวเองด้วยใจจริงว่า ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันพร้อมเปิดใจรับสิ่งดีๆ ฉันสมควรได้รับความสุข เพียงเท่านี้โลกภายในของคุณก็เริ่มเปลี่ยน โลกภายนอกก็จะสะท้อนความสงบและความดีนั้นกลับมา และคุณจะพบว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ใจที่สงบและเต็มไปด้วยเมตตา คือชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว ตอนนี้ ลองหลับตาอีกครั้ง ให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้า และปล่อยลมหายใจออก ให้ทุกความคิดที่กังวลหรือเหนื่อยล้า ค่อยๆละลายออกไปกับลมหายใจ ตอนนี้ลองจินตนาการว่ามีแสงอบอุ่นสีทองล้อมรอบตัวคุณ แสงนั้นเป็นตัวแทนของความรักและความเมตตาที่คุณมอบให้ตัวเอง ทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ถูกโอบอุ้มด้วยแสงนั้น ไม่มีอะไรต้องตัดสิน ไม่มีอะไรต้องกังวล ทุกอย่างได้รับความเข้าใจและความรัก พูดกับตัวเองในใจ ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดที่ผ่านมา ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็น ฉันเปิดใจรับความสุข ความสงบและสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉัน จงสังเกต ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเริ่มไหลเข้าสู่หัวใจ ความเครียดและความกลัวค่อยๆจางหาย และคุณเริ่มรู้สึกถึงพลังที่สงบและมั่นคงภายในตัวคุณ จำไว้ว่าการแผ่เมตตาให้ตัวเองไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการฝึกใจทุกวัน ทุกเช้า ทุกคืน หรือทุกเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยหรือท้อ เพียงให้เวลาตัวเอง หายใจลึกๆ และแผ่เมตตา คุณกำลังสร้างรากฐานของความสุขที่แท้จริง และเมื่อคุณทำบ่อยๆ คุณจะเริ่มสังเกตว่า ความคิดเชิงลบจะอ่อนแรงลง ใจคุณจะเปิดกว้างรับสิ่งดีๆ ชีวิตจะเริ่มเต็มไปด้วยโอกาสและความสุขง่ายๆ ที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ทุกครั้งที่คุณเผชิญความยากลำบาก จงจำไว้ คุณไม่เคยโดดเดี่ยว เพราะความเมตตาที่คุณมอบให้ตัวเอง คือแสงสว่างที่อยู่ข้างในคุณเสมอ ลองจินตนาการถึงชีวิตของคุณ ที่เต็มไปด้วยความสงบ ความรักและความสุขง่ายๆทุกวัน และทุกครั้งที่คุณยิ้มให้ตัวเอง โลกก็จะยิ้มตอบคุณ สิ่งดีๆ จะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง และเมื่อคุณเริ่มฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเอง คุณจะพบความจริงที่ลึกซึ้งว่า ความสุขไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ในใจของคุณเอง ลองนึกภาพ ตัวคุณกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางความสงบ หัวใจเต็มไปด้วยความเมตตาและความรัก ทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ถูกโอบอุ้มด้วยความอบอุ่น และสิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอิ่มเอม และรู้สึกว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยโอกาสและความงดงาม การแผ่เมตตาให้ตัวเองไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะสมบูรณ์แบบ แต่หมายความว่าคุณสามารถมองทุกสถานการณ์ด้วยใจที่สงบ ด้วยความเข้าใจ และด้วยความรักที่มีต่อชีวิตตัวเอง ลองฝึกทุกวัน วันละไม่กี่นาที แค่หลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกช้าๆ พูดกับตัวเองในใจว่า ฉันให้อภัยฉันเอง ฉันยอมรับฉันเอง และฉันเปิดใจรับสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ทำแบบนี้ทุกวัน คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่า สิ่งดีๆ เริ่มเข้ามา รอยยิ้มจากคนรอบตัว โอกาสที่ไม่คาดคิด ความสุขง่ายๆที่ซ่อนอยู่ทุกวัน ทั้งหมดเริ่มจากความรักและความเมตตาที่คุณมอบให้ตัวเอง และเมื่อคุณทำได้จงจดจำไว้เสมอว่า คุณคือผู้ให้และผู้รับแห่งความสุข โลกภายนอกสะท้อนความสงบและความรักภายในใจคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อย ท้อหรือผิดหวัง จงหายใจลึกๆ และแผ่เมตตาให้ตัวเองอีกครั้ง เพราะในทุกลมหายใจนั้น คุณกำลังเติมเต็มชีวิตด้วยความสุข เติมเต็มหัวใจด้วยความสงบ และเปิดประตูให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความรัก เริ่มต้นที่ตัวคุณเอง เริ่มจากแผ่เมตตาให้ตัวเอง มอบความรักให้ตัวเอง และเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆ จะค่อยๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไม่สิ้นสุด นี่คือพลัง พลังของการแผ่เมตตาให้ตัวเอง พลังที่ทำให้หัวใจอิ่มเอม พลังที่ทำให้ชีวิตเบาสบาย และพลังที่ทำให้คุณเปิดใจรับความสุขได้ในทุกวัน และตอนนี้ลองจินตนาการถึงชีวิตของคุณ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ ความรักและความสุขง่ายๆที่เกิดขึ้นทุกวัน ทุกสิ่งที่คุณเคยกังวล ทุกความผิดหวังที่ผ่านมา เริ่มละลาย ถูกโอบอุ้มด้วยความเมตตาที่คุณมอบให้ตัวเอง จำไว้เสมอ ความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากตัวคุณเอง เมื่อคุณให้ความรักและความเมตตาตัวเอง คุณไม่เพียงแค่เยียวยาหัวใจตัวเอง แต่คุณยังเปิดประตูให้ชีวิตเต็มไปด้วยโอกาส สิ่งดีๆ และความสุขง่ายๆ ที่เคยอยู่รอบตัว แต่คุณไม่เคยสังเกต ลองพูดกับตัวเองในใจอีกครั้ง ฉันสมควรได้รับความสุข ฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆ ฉันให้อภัยและยอมรับตัวเอง และฉันเปิดใจรับสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของฉัน ทุกครั้งที่คุณพูดแบบนี้ ทุกครั้งที่คุณฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเอง คุณกำลังสร้างพลัง พลังที่ทำให้ชีวิตของคุณเบา ใจของคุณสงบ และโลกภายนอกสะท้อนความสงบและความรักนั้นกลับมา และเมื่อคุณยิ้มให้ตัวเอง โลกก็จะยิ้มตอบคุณ ทุกโอกาส ทุกสิ่งดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไม่คาดคิด และนี่คือความมหัศจรรย์ของการแผ่เมตตาให้ตัวเอง ดังนั้นจงอย่าลืมให้เวลาและความรักกับตัวเองทุกวัน ให้เมตตา ให้ความเข้าใจ และให้โอกาสตัวเองได้รับสิ่งดีๆ เพราะชีวิตที่สงบและเต็มไปด้วยความสุข เริ่มต้นจากการเปิดใจให้ตัวเอง เริ่มต้นจากการแผ่เมตตาให้ตัวเอง และเชื่อมั่นว่า สิ่งดีๆ จะค่อยๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไม่สิ้นสุด นี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถมอบให้ตัวเองได้ ความรัก ความสงบ และความสุขเริ่มต้นที่ตัวคุณเอง และเมื่อคุณเปิดใจให้ตัวเอง ให้ความเมตตาแก่ตัวเอง คุณจะพบว่า ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกการกระทำเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่สงบและงดงามมากขึ้น คุณอาจจะเริ่มเห็น ความเครียดและความวิตกกังวลลดลง ใจคุณมีความมั่นคงมากขึ้น และคุณสามารถรับมือกับทุกเรื่องในชีวิตด้วยความสงบและความรัก นี่คือความมหัศจรรย์ของการแผ่เมตตาให้ตัวเอง ไม่ว่าชีวิตจะนำพาอะไรมาสู่คุณ ความรักและความสงบที่คุณสร้างไว้ในใจ จะเป็นที่พึ่ง เป็นแสงสว่าง และเป็นพลังที่คอยชี้ทางให้คุณผ่านทุกสถานการณ์ ลองฝึกทุกวันแค่ไม่กี่นาที เพียงหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกช้าๆ และพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันรักตัวเอง และฉันเปิดใจรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เมื่อคุณฝึกแบบนี้ทุกวัน โลกภายนอกจะเริ่มสะท้อนสิ่งดีๆ กลับมา โอกาสดีๆ คนดีๆ และความสุขง่ายๆ จะเข้ามาในชีวิต ทั้งหมดเริ่มจากความรัก ความเมตตาที่คุณให้ตัวเอง และตอนนี้ก่อนที่เราจะจบบทสวดธรรมะวันนี้ จงจำไว้เสมอว่า ชีวิตที่สงบและเต็มไปด้วยความสุข เริ่มต้นจากใจที่เปิดกว้าง เริ่มต้นจากการแผ่เมตตาให้ตัวเอง และสิ่งดีๆ จะเข้ามาหาคุณเอง ขอให้วันนี้คุณได้มอบความรัก ความเมตตา และความเข้าใจให้ตัวเอง และขอให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุขง่ายๆ ความสงบ และสิ่งดีๆ ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง